เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ได้เผยแพร่พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ขณะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ พร้อมข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงใส่พระราชหฤทัยในสุขทุกข์ของประชาชนเป็นอย่างยิ่ง ทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญ ที่จะดูแลประชาชนให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี และบรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อนให้ได้มากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเริ่มรุนแรงขึ้นในประเทศไทยตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น ทั้งสองพระองค์ได้พระราชทาน พระมหากรุณาธิคุณ และพระราชทานความช่วยเหลือในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือแพทย์ และอุปกรณ์ทางการแพทย์ ถุงยางชีพ หน้ากากอนามัย และสิ่งของอื่นๆ ที่โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดหา และพระราชทานไปยังโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ และชุมชนแออัด ซึ่งประชาชนทุกหมู่เหล่าต่างรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อม นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเย็บหน้ากากผ้า สำหรับเป็นตัวอย่างให้กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภ รักษาพระองค์ นำไปผลิต เพื่อพระราชทานแก่ข้าราชบริพาร และราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนด้วยพระองค์เอง เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชาภิเษกสมรส วันที่หนึ่งพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอถวายพระพรชัยมงคล ให้ทั้งสองพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน